สวัสดีครับเพื่อนๆผมโค้ชโชคนะครับ จะมาอัปเดตของราคาคริปโตในตอนค่ำแล้วนะครับ ผมจะต้องรีบก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเฝ้าเด็กน้อยนะครับผมก็ไม่มี Wi-Fi นะครับ ก็จะรีบทำให้เสร็จก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตของราคา Dogecoin แล้วก็เหรียญต่างๆนะครับ ดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่ผมคิดว่าพิเศษและผมได้เข้าที่ราคาต่ำที่สุดนะครับ เรียกว่า Star นะครับผม Star STARL นะครับ ผมได้เข้าที่ราคานี้ครับ เหรียญนี้เข้ามา 2-3 วันนะครับ น่าจะประมาณ 3 วันนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องดูแท่ง day ก่อนนะครับ แท่ง 1 วัน แท่ง 1 วันอยู่ไหนไม่รู้ไม่เจอนะครับผม 6 ชั่วโมงนะครับ เพิ่งเข้ามานะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ดึงขึ้นไปนะครับที่ตรงนี้ 3,000 นะครับ วันที่เขาเข้าตลาดวันแรกนะครับผมก็อยู่ประมาณสัก ที่ผมโพสต์ให้กับเพื่อนๆอยู่ทั้งตัวนี้ครับผม 1,800 นะครับ ประมาณนี้ 18,000 ตอนนี้ก็พุ่งไปที่ 3 เนี่ย เมื่อกี้ เขาพุ่งไป 100% กว่าๆประมาณเกือบ 100% นะครับ 99% หรือว่า 100 นี่แหละครับนะครับทีนี้ย่อมา 60 ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไปประมาณสัก 200% ได้นะครับ แต่ฐานผมอยู่โซนนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ฐานต้นทุนผมนะครับอยู่ต่ำมากนะครับ ตั้งแต่ผมโพสต์ไปวันแรกก็โพสต์ถึงก็ย่อลงมาวันหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นกลับนะครับ นี่คือต้นทุนของผมนะครับ แล้วก็เนี่ยต้นทุนของผมอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ต้นทุนของผมอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เนี่ยครับมันเบรกเพราะมันเข้าตลาดนะครับดังนั้นแล้วมันต้องลากไปไกลแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับตามเกี่ยวดาวเทียมเพื่อนๆเราไปศึกษาต่อนะครับ แต่ไม่ได้ชี้นำให้คุณจะซื้อตัวนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยมีแล้วแต่ผมจะออกจะขายตอนไหนมันก็ปัญหาของผม แต่ปัญหาของผมคือเข้าแล้วมันวิ่งนะครับ นี่คือแค่นี้แต่เพื่อนๆกดติดตามไว้ผมจะอัปเดตเหรียญแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆจะได้ทราบนะครับ จะซื้อไม่ซื้อก็ไม่ว่ากันแต่อย่างน้อยเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าผม มีทิศทางอย่างไรนะครับ แบบนี้รอเบรกนะครับรอเบรกขึ้นอีกแล้วผมว่านะครับลุ้นกันต่อนะครับว่าสามารถไปได้หรือเปล่านะครับเหรียญนี้ไม่แน่ใจว่า Market Cap อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่มี Market Cap นะครับยังดูไม่ได้ครับ Starlink นะครับ Starlink เพื่อนๆไปดูนะตามเกี่ยวกับอะไรนะครับโบล็กนี้ผมใช้อยู่บล็อกOKEX นะครับ OKEX อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสนใจอยากเทรดนะครับ OKEX จะเป็นตัวบนสุดนี้ครับจะมีเหรียญ Elon Dogecoin Babydoge Shiba Kitsu Akita นะครับผมนะครับแล้วก็จะเป็นเนี่ยบล็อก OKEX เพื่อนๆลองสมัครเทรดดูนะ จะดีไม่ดีก็ไม่ว่ากันนะครับ ต้องศึกษาต่อนะครับ จะมาอะไรจากผมมากไม่ได้นะครับผม โอเค ต่อไปก็เป็น Exness นะครับ อัตราเทรด Forex นะครับผม อัตราทวน leverage 1:2,000 นะครับ ไม่มีค่า swap นะครับ สามารถถือข้ามคืนได้นะครับ เปิดหลอดหนักได้นะครับผม ก็จะมีคริปโตเกือบทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นADA Solana Dogecoin นะครับผม แล้วก็พวกBitcoin ด้วยนะครับผม เพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะครับผม ตอนนี้มีคนทักมาหนาแน่นมาก ทักมาขอบคุณนะครับผมที่ทำกำไรแล้วก็แสดงความยินดีกับผมก็ขอบคุณนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของ Bitkub นะครับผมแล้วก็ Bitazza นะครับ Bitazza จะมีของ Shiba Inu ด้วยนะครับ ผมหามาให้เพื่อนๆแล้วลองสมัครดูนะครับ แล้วก็ของ Binance นะครับ แล้วก็เพจต่างๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดแชร์นะครับ ช่วย ทำให้ YouTube ของผมคนติดตามเยอะๆนะครับต้องทำยังไงบ้างก็มีสิ่งเดียวที่จะทำได้ก็คือทุกคนช่วยกันกดแชร์นะครับผมแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่าให้เขา อย่างน้อยคนไหนที่คิดสั้นอยากจะขายทิ้งอย่างน้อยมีผมนะครับแล้วก็ได้ mindset อาจจะไปกรองและสามารถที่จะทำให้เขากำไรได้นะครับตัว Starlink นะครับผมก็น่าจะขึ้นไป 100% ได้อีกนะครับผมก็พยายามบอกไล่บอกทุกคนที่รู้จักอยู่นะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยสนใจนะครับจะมาสนใจที่มันขึ้น 100% แล้วนั่นก็ ของผม 63% นะวันนี้นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้มันขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมโอเคจะพาไปดูของราคาของ Dogecoin ก่อนนะครับ Dogecoin นะครับก็ถ้าเกิดทะลุ10 บาท11บาท20ได้ก็วิ่งยาวแล้วนะครับทีนี้นะครับประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดทะลุได้นะครับขึ้นมาด้วยแรงทวิตแต่ถ้าเกิดคุณอีลอนมัสก์ทวิตบ่อยๆขึ้นนะครับเขาก็จะที่ลากเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับผ่านแนวต้านมาแล้วนะครับบอกแล้วว่าถ้าเกิดเขา7บาท8บาทก็จะไม่ขยับแบบนิดหน่อยนะครับก็พุ่งไป11บาทเลยนะครับก็จริงๆด้วยมาจริงๆด้วยนะครับสำหรับDogecoin นะครับผมก็หวังว่าจะ rebound ขึ้นกลับไปเหนือ11ได้นะครับคืนนี้นะครับก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับก็ ตอนที่ Dogecoin พุ่ง11บาทนะครับเพื่อนๆ Shiba Inu นะครับหลุดมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับหลุดมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันไม่มีเหตุผลเลยนะครับผม5,700 นะครับทีนี้พอมันไม่มีเหตุผลเลยนะครับแล้วมันทำให้ทุกคน panic sell หมายถึงว่าขายทิ้งและตกใจสุดท้าย ติดดอยขาย Dogecoin กัตทิ้งเมื่อวันก่อนแล้วมาซื้อชิบะพอซื้อชิบะย่อขาดทุนแล้ว Dogecoin ทิ้งสลับกลับไปกลับมาสุดท้ายตอนนี้ราคา ชิบะก็กลับไปที่เดิมนะ Dogecoin ก็ลงมาที่เดิมหรืออยู่คงที่ขึ้นสูงกว่าแต่สุดท้ายคือเงินคุณของคุณหมดไปเรื่อยๆนะครับถ้าคุณทำแบบนี้แล้วผมรับรองว่าอนาคตจาก 100,000 เหลือ 10,000 แล้วคุณจะหยุด 10,000 นี้อาจจะพลิกชีวิตคุณได้ดังนั้นแล้วจงหยุดเสียก่อนให้มันเหลือ 30,000 40,000 ดีกว่านะครับเพื่อนๆโอเคนะครับก็ Shiba Inu นะผมคิดว่ามา 8,000 ใช่ไหมเมื่อกี้ก็เต้งก่อนหน้านี้นะครับ1ชั่วโมงเต้งตอนนี้2ทุ่ม1ทุ่มนะครับเต้ง6โมง6โมง7โมง8โมงเส้น6โมงนะครับเขาก็ขึ้นมา test ที่ราคาตรงนี้นะผม 8,200 นะครับตามที่ผมคาดการไว้นะครับเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับจำได้ไหมครับถ้าคนไหนดูช่วยพิมพ์คำว่าจำได้ผมหน่อยนะครับที่ผมบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้แล้วมันจะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เหนือ 8,000 ได้เหนือ 7,000 ได้สุดท้ายมา 8,000 กว่าแล้วผมคิดว่าจะไป 9,000 ดอลลาร์ไอ้ 9,999 ก็เอาเถอะถือว่ามันขึ้นแล้วกันให้มันอยู่รักษาฐานนี้ก็พอนะครับเพื่อนๆอย่าเอาอะไรกันมันมากวันก่อนยังอยู่ 2,800 ลงมา 2,300 2,900 3,000 เอาแล้วพอมันไป 4,000 ยังเรื่องมากอีก ย่อลงเอาเรื่องมากอีกพอไป 5,000 เอาลงมา 4,000 เรื่องมากพอไป 6,000 เอาภาวนาอย่าให้ลงต่ำกว่า 5,000 พอไป 8,000 สุดท้ายรับไม่ได้ 5,000 4,000 ก็มันอยู่ไปเถอะครับอย่าไปซีเรียสนะครับรอถ้าขาดไปคุณไม่ขายถ้าเกิดคุณทนเหวี่ยงทีละ 20,000 ไม่ได้ 200,000 ไม่ได้ต่อไปคุณทน2 ล้านไม่ได้แน่นอนนะครับ10 ล้านคุณทนได้แน่นอนแต่สำหรับผมผมทนได้ให้ถึงวันนั้นและผมก็ ทนมาแล้วนะครับผมประมาณนั้นนะครับก็พูดคร่าวๆนะครับ ก็ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ไม่ได้เป็นชี้นำราคานะ แต่ผมคิดว่ามันจะไปต่อได้อีกเยอะนะครับ ไปต่อได้อีกเยอะในความคิดของผมนะครับสำหรับ Shiba Inu นะครับโปรเจกต์ต่างๆ ผมคิดว่าน่าจะคลอดออกมาแล้วนะครับผม แล้วส่วน time frame ของ H4 นะครับ H4 เขาไม่มีปัญหานะครับ ดึงแท่งนี้ก็ไปต่อฟันธงนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปต่อนะครับ ผมต้องรีบมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆก่อนนะครับ เป็นห่วงนะครับเผื่อว่าจะฆ่าตัวตายนะครับ ผมก็เดี๋ยวต้องใจเย็นนะครับต้องใจเย็นนะครับผมนะเอาเงินก่อนนะครับผมเอาเงินล้านก่อนนะครับ ปัญหาของเราคือตอนนี้เราจะกำไรที่เท่าไหร่ ปัญหาของทุกคนก่อนหน้านี้ปัญหาจะเข้าตรงไหนจะขายตรงไหนจะซื้อตรงไหน ทีนี้มาถามผมปัญหาของคุณนะครับ จะมาถามว่าขายตรงไหน อย่ามาเอาผมเป็นเกณฑ์นะครับผมอย่าให้ผมเป็นเกณฑ์อย่าตามผมว่าผมขายตรงไหน ผมไม่รู้หรอกครับว่าจะขายตรงไหนที่ราคาที่สูงที่สุดนี่คุณยังมาถามอีกถามแม้กระทั่งทุกอย่างเลยมันไม่ได้นะครับผมบางคนฝากเงินยังไงถอนเงินยังไงแล้วมาถาม ผมไม่เข้าใจถ้าผมว่างผมตอบให้ได้นะครับ แต่คุณต้องเรียนรู้จากคนอื่นบ้าง คุณตามผมเนี่ยคุณยกหู2 นาที คุณตัวจบ แต่คุณไม่ยอมไปฟังคลิปที่มันครึ่งชั่วโมงถูกต้องไหมครับ แต่เวลาแบบนี้ทำไมคุณมาฟังผมได้2 นาที แล้วเวลาคุณไปฟังคลิปที่เขาพูดกัน7 นาทีคุณฟังสั้นๆได้ แต่เวลาผมพูดคลิป1 ชั่วโมงแล้วมันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทำไมคุณไม่ฟังนะครับ นี่ก็ฝากไว้ทุกคนนะครับ และจะไม่ภาพเสียงสีเสียงชัดเสียชัดเจนนะครับ ผมไม่ใช่คนทำเครื่องเสียง ไม่ใช่ทำคนจอภาพ ไม่ใช่ทำ กราฟิกนะครับ ผมใช้แค่มือถือเครื่องเดียวเอาที่ผมสะดวกนะครับ อยู่ปาลอยผมก็ทำอยู่โรงพยาบาลผมก็ทำนะครับดังนั้นแล้วอย่าเอาอะไรกับผมมากนะครับ ผมก็ ไม่ฟังไม่ต้องดูนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็กำไรแล้วไม่สนใจใครนะครับ ผมเพราะว่ากำไรทุกราคานะครับ ก็ทุกคนต้องเป็นแบบนี้นะครับคำๆนะครับคำๆเรากำไรแล้วเราไม่กลัวใครนะครับ ไม่สนใจใครครับเพราะว่าเราซื้อไม่ใช่เพราะคนอื่นไม่บอกให้เราซื้อนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใครบังคับเรานะครับ คนอื่นบอกให้ซื้อ ถ้ากำไรก็ดีไป แต่ถ้าเกิดมันลงเราก็เคืองใจกันอีกนะครับ ผมดังนั้นแล้ว คุณ อดทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คนรอบข้างเขาบอกว่าขายเถอะมึงขายเถอะเดี๋ยวมันลงนะมันลงนะครับ แล้วถ้ามันไม่ลงล่ะ แต่ถ้าเกิดมันลงเห็นไหมสมน้ำหน้ามึงไม่ขายนะครับดังนั้นแล้วคุณอย่าไปคุยกับใครนะเวลาคุณรวยรวยคนเดียวไปเลยครับเพื่อนยังทำงานอยู่นะครับแต่คุณไม่ต้องทำงานแล้วต่อไปคุณต้องซ้อมอยู่คนเดียวบ้างนะครับเพราะว่าการซ้อมอยู่คนเดียวนะครับก็คือซ้อมรวยนะครับเพื่อนของคุณทำงานทุกคนนะครับและทีนี้ก็จะอยู่กับคุณล่ะครับนะครับดังนั้นคุณต้องซ้อมอยู่คนเดียวนะครับซ้อมอยู่คนเดียวซ้อมจินตนาการซ้อมนั่งจิบกาแฟคนเดียวเพลินๆนั่งไขว่ห้างเดินไปช้อปปิ้งถึงเวลาเข้าตลาดหุ้น10 โมงบ่าย 2หรือว่าจิบกาแฟตอนเช้านั่งไปห้างนะครับผมเดินไปเดินมาชิวๆดูกราฟวิ่งสุดท้าย ซื้อขายก็จบนะครับนี่คือใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ให้เงินทำงานนะครับผมแล้วก็เอาไป staking ก็ได้นะครับผมตอนนี้ staking ก็ได้เดือนหลักเกือบ 20,000นะครับพอเกือบ 20,000 ถ้าเกิดบิตชิบะขึ้นอีกเท่าเดือนตวงเดือนละ 20,000 30,000นะครับปีเท่าไหร่แล้วนะครับนี่คือแค่ staking อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเราศึกษาแล้วstaking วันนี้เราได้แค่เดือนละหมื่นแล้วถ้าเกิดชิบะขึ้นอีก 2-3 เท่าตัวเราจะได้เดือนละ 20,000นะครับเหมือนคนบางคนปันอยู่ปันชิบะให้วันละ 200,000 ชิบะต่อไปถ้าเกิดมันชิบะขึ้น1 บาทก็วันละ 200,000 บาท วันละ 200,000 บาทก็ย้ำแต่วันนี้มันอาจจะวันละ 200 300 200 เมื่อ2อาทิตย์ก่อน แต่ตอนนี้ 400 500 แล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ 1,000 บาทซื้อได้ ประมาณ 500,000 400,000 ชิบะนะครับแต่ก่อนหน้านี้เมื่อ2อาทิตย์ก่อนซื้อได้4ล้าน5ล้านชิบะนั่นหมายความว่ามันแพงไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเองก็ค่อนข้างฟันธงนะครับแต่ก็ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าเรากำไรทุกราคาแต่น้องๆคนไหนถามว่าเข้าได้ไหมผมยังซื้ออยู่ 8,000 เลยผมยังซื้อเลยวันนี้ก็ลงเลยซื้อเสร็จลงเลยที่ผมซื้อเพราะผมอยากให้มันลงเพราะว่าเพื่อนๆจะได้มีเพื่อนๆก็จะได้ของถูกแล้วก็จะได้ราคาที่ดีครับเห็นว่ารอมานานนะครับผมนะครับแต่ถ้าเวลาผมขายนะครับมันวิ่งนะครับจะได้เพื่อนๆก็จะได้มีกำไรเช่นกันนะครับผมโอเคนะครับก็สนุกสนานลุ้นกันต่อนะครับลุ้นกันต่อนะครับผมว่ายังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับผม Akita ที่มันลง9%เพราะวันก่อนมันวิ่งมา100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะวิ่งหลักเนี่ยมันจะโยกกลุ่มเล่นแบบนี้ Dogecoin แบบนี้มันจะทำแบบนี้นี่คือน้องหมาต่างๆนะครับอยู่ใน OKEx ฝากเงินได้ตลอดนะครับแต่ว่าถอนเนี่ยคุณต้องฝึกถอนเอาเองนะไม่รู้ถอนได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อาจจะโอนเหรียญจาก Binance จาก Bitkub โอนกลับไปกลับมาลองศึกษาดูนะครับวิธีการโอนผมตั้งจำไม่เป็นเลยนะครับซื้อราคาไหนก็กำไรนะครับเพราะว่าซื้อแบบง่ายๆโง่ๆไม่ต้องมีความรู้อะไรนะครับขอรู้แค่ว่าวางเงินในสินทรัพย์ไหนที่มันเติบโตนะครับผมโดยที่มีเงินน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อเรามีเงินมากเราก็ all in ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้มากตอนมีเงินน้อยเรา มีความรู้น้อยมีเงินเยอะหมดได้แต่ถ้าเกิดมีความรู้น้อยมีเงินน้อยก็หมดได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่ามีเงินน้อยแล้วมีความรู้เยอะสามารถสะสมหาวิธีการหาเงินก็จะประหยัดอดออมค่ามาม่าประหยัดค่ากาแฟมาลงทุนแล้วสามารถที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับค่ากาแฟนะครับผมค่ามาม่าจ้างน้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะลงทุนแบบไหนนะครับจ้างน้อยโหในวันนี้แต่จะเป็นจ้างตามหน้าแต่จะเป็นจ้างตัวใหญ่ในวันข้างหน้านะครับผมนี่คือหลักคิดและ mindset ของผมทั้งนั้นนะครับก็ไม่มีใครสอนบนโลกใบนี้ไม่มีใครพูดแบบผมแน่นอนเพราะมีผมคนเดียวเพราะว่าผมไม่ได้เรียนจากที่ไหนผมเรียนจากตัวเอง10 ปีที่ผ่านมาก็กลั่นกรองมา พูดกับเพื่อนๆก็เหมือนกับที่ผมวิ่งได้มาตลอดชีวิตผมบอกได้เลยว่าผมวิ่งได้ทุกเพจแล้วก็สามารถทำให้ทุกคนวิ่งเก่งขึ้นได้เพราะผมมีผมอยู่ข้างๆก็เหมือนกับเป็นโค้ชนะครับคอยวางแผนนะครับการสอนเศษนะไม่จำเป็นต้องดูกราฟนะวิธีแค่ผมพูดแบบนี้เป็น consult เป็นลักษณะในเรื่องของการให้ที่ปรึกษาเนี่ยมันมากกว่านะครับเวลาคุณจะเอาลูกหญิงลูกชายคุณต้องไปปรึกษาหมอใช่ไหมครับเห็นไหมคุณต้องเสียค่านั้นหรือเปล่านะครับนี่เวลาคุณจะไปตรงไหนขอใบรับรองแพทย์คุณก็ต้องเสียทุกอย่างคุณเสียหมดนะครับแต่ทำไมกับผมนะครับผมให้เวลาให้อะไรคุณนะครับเราไม่ได้อะไรแต่เราได้ใจนะครับประมาณนี้โอเคนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับยังไงเราก็ลุ้นกันต่อนะครับผมก็กราฟนี้นะครับมาดูกันแค่ ไม่ได้ดูกราฟหรอกครับมาพูดมาด่ามากกว่านะครับผมก็ขอบคุณที่ทักทายกันมานะครับอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับแล้วก็ YouTube โอ้เยอะมากไม่ได้ตอบกลับนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่คอมเมนต์มานะครับผมก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ไม่ได้เข้าหาลูกเลยนะครับผมนะเขาต้องห่างต้องอยู่คนละห้องกันนะครับไม่ได้เจอเลยนะครับไม่เห็นหน้าเลยแค่เห็นทางกล้องอย่างเดียวนะครับก็เป็นห่วงทุกคนนะครับผมก็มีปัญหาของผมเช่นกันนะครับโอเคสู้ๆนะครับยังไงก็ค่ำคืนนี้ขอให้มันดีดกลับไปที่ ไอเดิมหรือไปที่ 9,000 หรือจะไปสู่1ตัวตามที่ผมว่าก็แล้วแต่จะลงจะขึ้นก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ปัญหาของเราคือ ผมเน้นซื้อนะครับผมก็ซื้อไปอีกวันนี้ดอยอีกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนยังไม่มีก็อย่า all in นะครับอาจจะทยอยสะสมก็ได้ถ้าเกิดคุณจินตนาการ1บาทแล้วคุณจะมาเสีย เวลาขับซื้อ 10,000 แล้วรอเหลือ 5,000 แล้วคุณจะกลัวอะไร 5,000 เดี๋ยวสักพักมันก็ขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณรอให้มันเหลือซื้อที่ สมมติซื้อ 10,000 ลดลง 5,000ขาดทุน 5,000 คุณจะรอที่แบบไม่ขาดทุนเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นแล้วเพราะคุณคิดว่าคุณเก่งคุณซื้อ 10,000 กำไร 5,000 แล้วคุณขายก่อนเอาก่อนทำ 2-3 รอบสุดท้ายคุณก็หมดนะครับผมแล้วก็อย่าเล่น margin นะครับหมดตัวแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับเก็บเงินไว้กินมาม่าเลยครับผมโอเคคลิปนี้มาเร็วไปเร็วนะครับไม่ใส่เสียงเพลงไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับผมก็คนไหนฟังจบก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ฟังไม่จบก็ไม่ว่านะครับแค่เว็บมาดูนะครับก็ช่วยดันช่องผมหน่อยนะครับช่วยดันช่องช่วยแชร์ผมหน่อยนะครับจะทำให้ผมทำมากกว่านี้อีกนะครับที่ผมทำทุกวันนี้นะครับหลายๆคลิปไม่ใช่ผมขยันหรอกครับนะครับเพราะว่าผมอยากให้คนดูผมเยอะๆนะครับผมต้องทำตั้ง10คลิปนะครับคลิปละ1,000คนก็คือ 10,000 วิวนะครับแต่บางคนทำคลิปเดียว7นาทีคนดูหลักแสนหลักล้านนะครับเผื่อผมก็ไม่สามารถที่จะทำให้แบบนั้นได้นะครับของผม จากใจนะครับ 10,000 คนดู 3,000 คน 4,000 คนนะครับแล้วก็แต่ว่าทุกคนกำไรก็ พูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับหวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับคลิปนี้ผมต้องรีบนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับรีบอัพคลิปก่อนนะครับผมก็วันนี้ นะครับดูชิบะอิโนะนะครับทุบลงมานะครับไม่เป็นไรก็ขอไม่ sideway อยู่โทนนี้นะครับเพื่อนๆนะสัก 4,600 นะครับไส้เดิมตรงนี้นะครับหอบเลยนะครับผม0 4ตัวแล้ว600นะครับ0 4ตัว 6,000นะครับแนวต้านอยู่เดิมตรงนี้88นะครับดังนั้นแล้วทุกคนก็รู้แนวต้านเหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยผมมันคลาสสิกมาแบบเซียนเหนือเมฆนะครับก็ฟันตรงไปเลยนะครับว่ามันไปที่0 จุด เดือนนี้ศูนย์ต้องหาย1ตัวนะครับผมก็ข้อมันทายได้มันเหลือแค่นิดหน่อยนอกจากมันลงมากกว่าแต่ก็เสี่ยงแต่ผมทายมาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมไม่กลัวนะครับอย่าไปกลัวความล้มเหลวนะครับถ้าคุณไม่ล้มเหลวคุณก็จะไม่เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมลืมหมดแล้วไม่รู้จะพูดอะไรก็หลับฝันดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมต้องไป นอนโรงพยาบาลนะครับน่าจะไม่ได้นอนนะครับผมทั้งคืนนะครับผมก็เฝ้านะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับฝันดีครับผมไปแล้วครับ